สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ผม ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นะครับ ที่ช่องรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ต้องขอ ขออภัยจริงๆนะครับว่ามีงานยุ่งนะครับทำคลิปน้อยลงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ ลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับ เข้ามาที่ร้านนะครับ ยุ่งหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมตอบไลน์นะครับ ทุกท่านนะครับ ฟังนะครับ ตอบไลน์ทุกคนนะครับนะครับ ใจเย็นๆนะครับ บางทีช้านิดนึงนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ช่วงนี้ ข้อความเยอะมากเลยครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ส่งข้อความกันมานะครับ ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยนะครับ อ่านให้หมดนะครับ เดี๋ยวทีมงานเต็มที่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้ยุ่งมากเลยนะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องการติดต่อนะครับ ทุกท่านถามคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อกรุณานะครับ กดในดูในคลิปนะครับ จะมี ไอ ดี ไลน์ ของเราทิ้งไว้ให้นะครับ กดดูในคลิปและดูไปช้าๆ ดูเข้าใจฟังคำอธิบายด้วยนะครับนะครับ ฟังอธิบาย ฟังผมอธิบายด้วยนะครับ แล้วก็ดูเหรียญของท่านนะครับ หยิบเหรียญของท่านขึ้นมา ถ้าใครมีนะครับนี่ ขออภัยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมหยิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวซูมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทีมงานซูมซูม เออแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว อ่าซูมนิดนึงนะครับอ่าซูมมานะครับอ่านี่นะครับ ทุกท่านเห็นไหม เหรียญของท่านมีแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าเหรียญอะไรดูรู้ไหมครับเหรียญห้าบาทนะครับเรือหงส์นะครับดูด่วนเลยนะครับดูด่วนและใครมีนะครับใครมีหยิบขึ้นมาดูด่วนผมต้องการที่สุดนะครับตอนนี้ผมให้ราคานะครับสูงสุดเลยนะครับตอนนี้นะครับ แพงจริงๆนะครับแล้วผมบอกเลย ไม่ต้องเป็น เหรียญแปลกนะครับฟังผมนะครับไม่ต้องเป็นเหรียญแปลกเหรียญปกตินะครับผมรับซื้อนะครับนะครับแต่ต้องดูนะครับให้จบนะครับในคลิปนี้นะครับผมบอกเลย และผมจะไปด้วยรวดเร็วนะครับฟังคำผมอธิบายด้วยนะครับฟังด้วยนะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากที่ เข้ามาชมรับชมนะครับขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านและรอชมผมนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รอกันนะครับรอคลิปผมออกมานะครับต้องขอขออภัยนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับช่วงนี้นะครับยุ่งๆนะครับนะครับช่องการ มีถามกันไหมครับนะช่องทางการติดต่อนะครับย้ำเลยนะครับดูในคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยดีกว่าผมจะไปได้รวดเร็วนะครับ ดูในคลิปเท่านั้นนะครับจะมี ไอ ดี ไลน์ ทิ้งให้นะครับนะครับย้ำเลยนะครับเดี๋ยวท้ายสุดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับอ่า เดี๋ยวทุกท่านนะครับส่งกันมาเป็นจำนวนมากนะครับถามเข้ามานะครับเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับนี่นะครับเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับ เดี๋ยวซูมออกไปนิดนึง อ่าเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ อ่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับนี่รัชกาลที่เก้านะครับอ่าขอบเป็นแบบนี้นะครับนี่อ่าเดี๋ยวผมอธิบายเลยนะครับเหรียญนี้นะครับผลิตมาด้วยกันนะครับ อ่า นะครับสามบล็อกเลยนะครับ นะผลิตกันมาด้วยกันไม่ใช่ขอไปนะผลิตกันมาด้วยกันทั้งหมดนะครับ อ่าสองพศที่เยอะที่สุดนะตอนนี้นะครับตอนนี้ขอไปนะครับสองพศที่เยอะที่สุดนะครับและผลิตมานะครับผมบอกไม่ต้องเป็นเหรียญแปลกนะครับขอให้ทุกท่านสังเกตนิดนึงนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ห้าบาทเรือหงส์แบบนี้นะครับทุกท่านมีกันหรือเปล่าครับหยิบขึ้นมาเลยนะครับหยิบขึ้นมาดูนะครับนะครับนี่อันนี้ปีนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวขอซูมนิดนึงอันนี้ปีเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาท ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับสามสิบขออภัยนะครับยังไม่รับซื้อนะครับแล้วก็จะมีอีกพศหนึ่งนะครับเหรียญห้าบาทนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ่อไม่ใช่สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ สาม สาม เอ่อ สาม สามศูนย์ สามเอ็ด บอกเลยนะครับยังไม่มีราคานะครับขออภัยนะครับทุกท่านส่งเข้ามาถามผมมากเลยบอกเหรียญนี้อ่า อ่า ขายได้จริงไหมนะครับขายได้จริงไหมขายได้ที่ไหนนะครับขายได้ที่นี่แต่ทุกท่านฟังให้ฟังให้จบดูคลิปให้จบต้องขอไฟ ฟังผมอธิบายแล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับที่ขายได้จริงนะครับและตอนนี้ผมต้องการที่สุดคือนะครับมันจะมีพศหนึ่งนะครับนะครับมีพศหนึ่งที่ผลิตขึ้นมานะครับ อ่าเป็นเหรียญ อ่าดูแค่นะครับเดี๋ยวขอไปดูแค่พศนะครับดูแค่พศนะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ปีนะครับไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบนะครับสามเอ็ดไม่เอานะครับสามเอ็ด สามอ่าสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งไม่รับซื้อนะครับยังไม่มีราคานะครับสามสิบไม่ไม่รับซื้อยังไม่มีราคานะครับผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผม มีตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเป็นเหรียญนะครับที่ผมต้องการถ้าสภาพสวยๆนะครับไม่ภาพสภาพแบบนี้นะครับก็นะครับบอกเลย ราคานะครับ ตอนนี้พุ่งนะครับ แสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้า เป็นสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับพศนี้นะครับผมให้ราคา สามแสน บาทนะครับผมรับซื้อจริงนะครับเหรียญห้าบาทเรือหงส์พศนี้ครับผมจะเสนอนี่ครับเหรียญนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็น ขออภัยนะครับผมไม่มีอ่าผมเป็นตัวอย่างนะครับผมจะเป็นรูปภาพนะครับเดี๋ยวเอารูปภาพขึ้นมานะครับเดี๋ยวทีมงานรอทีมงานแป๊บหนึ่งปีสามหนึ่งนะครับไม่ต้องส่งกันมานะครับ ปีสามศูนย์ไม่ต้องส่งกันมานะครับแบบนี้ยังไม่ อ่าพศนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับสามอ่าพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบ นะครับ ไม่รับซื้อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่รับซื้อนะครับ ยังไม่รับซื้อยังไม่มีราคา แต่มีพศหนึ่งนะครับ ราคาถึงตอนนี้นะครับ สามแสน บาทผมรับซื้อนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับ เป็นเป็นปีนี้เท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวทีมงานเก็บเหรียญนี้ก็ อ่า เป็นปีนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะ อ่า เป็นรูปภาพอันนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า ขึ้นแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ย้ำเลยนะครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขออภัยนะครับ ไม่มีตัวอย่างนะครับ เพราะว่าหาอยู่นะครับ ถ้าใครมีพบเจอนะครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ ที่มีราคาสภาพเก่านะครับ สภาพเก่าผมก็ให้เป็นแสนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ประเมินให้เป็นแสน สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ให้ไปเลยนะครับ สามแสน บาทนะครับ เหรียญนี้ขายได้จริงนะครับ ถ้าใครมีนะครับ แค่ดูแค่พศเท่านั้น ไม่ต้องเป็นเหรียญแปลก เหรียญปกตินี่ครับ ทั่วไปแต่ดูแค่พศ ย้ำนะครับ พศนี้เท่านั้นนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ สามสิบไม่รับ สามสิบเอ็ด ไม่รับนะครับ เหรียญเหรียญห้าบาทนะครับ เอ่อ เรือหงส์นะครับ ต้องเป็นเหรียญนี้เท่านั้นนะครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ราคานะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ รับไปเลยนะครับ สามแสน บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้มาแล้วครับ ขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท ผมรับซื้อจริงนะครับ ต้องการด่วนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับนะครับ และรอนะครับ ผมทำคลิปนะ ให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ นี่ติดต่อเรามาได้นะครับ ต้องเป็นเหรียญนี้เท่านั้นนะครับ พศนี้เท่านั้น พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ